สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูเก๋นะคะห้องการศึกษาพิเศษวันนี้ครูเก๋มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ฝึกทำค่ะนั่นก็คือกิจกรรมฝึกติดกระดุมเสื้อนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีเสื้อนะคะเสื้อนักเรียนค่ะแต่คุณครูไม่มีเสื้อนักเรียนนะคะก็เลยใช้เสื้อแบบนี้แทนนะคะ งั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะขั้นที่หนึ่ง ให้เด็กๆใส่เสื้อก่อนค่ะขั้นที่หนึ่ง ใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อขั้นที่สองนะคะให้เด็กๆดึงชายเสื้อให้ตรงกันนะคะซ้ายขวาให้ตรงกันค่ะ ขั้นที่สามนะคะให้เด็กๆใช้นิ้วมือด้านซ้ายนะคะจับกระดุมแล้วก็ดันเข้าไปในรังดุมทางด้านขวานะคะแล้วก็ใช้นิ้วมือด้านขวาดึงเม็ดกระดุมขึ้นนะคะแบบนี้นะคะเม็ดที่หนึ่ง ค่ะเราก็จะทำได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เม็ดที่สองให้ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเม็ดแรกนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดไปเลยค่ะ เม็ดที่สาม เม็ดที่สี่ เม็ดที่ห้า เม็ดที่หก นะคะ เราจะติดกันแค่ หกเม็ดนะคะ ค่ะ นักเรียนทำได้กันไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะฝึกให้เด็กๆได้ฝึกการช่วยเหลือตนเองโดยการฝึกติดกระดุมนะคะครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะได้ไปฝึกติดกระดุมนะคะจะได้ช่วยเหลือตนเองแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะคะ ในการที่จะแต่งกายมาโรงเรียนค่ะครูก็ขอจบ คลิปการสาธิตเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ